Like a Hellcat.
แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ย่อมาจากมาราซอเวโทซาที่แปลว่าแก๊งของชาวเอลซาวาดอร์ เอ็ม เอส สิบสาม เป็นแก๊งอาชญากรระดับประเทศ มีถิ่นกำเนิดในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในช่วงนั้นชาวเอลซาวาดอร์มากมาย ได้อพยพลี้ภัยสงครามกลางเมืองมาที่อเมริกา ซึ่งมีทั้งเด็กผู้หญิงและคนชรา การที่พวกเขาจะอยู่รอดที่อเมริกาในยุคมาเฟียครองเมืองแทบทุกตารางนิ้วเขตสลัมเนืองแน่นเต็มไปด้วยอันธพาลนั้น พวกกลุ่มวัยรุ่นชายฉกรรจ์จึงต้องจับกลุ่มกันเพื่อปกป้องพวกพ้องตนเอง จนเกิดเป็นแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ขึ้น แต่พอเวลาผ่านไปในสภาพสังคมนั้นที่เต็มไปด้วยอาชญากรรมและความรุนแรง แก๊งชาวเอลซาวาดอร์ก็ได้ปรับตัวกลายเป็นองค์กรอาชญากรรม เอ็ม เอส สิบสาม ที่เป็นอยู่อย่างในปัจจุบัน หลังจากสงครามกลางเมืองในเอลซาวาดอร์ได้ยุติลงตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมาชิกหลายคนที่ต้องโทษถูกจับกุมได้ ก็ได้ถูกเนรเทศกลับไปยังเอลซาวาดอร์ ทำให้แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม แพร่กระจายไปยังอเมริกากลาง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมาชิกของแก๊งในอเมริกาสูงถึง หนึ่งหมื่น คน คิดเป็นสัดส่วนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนในสหรัฐอเมริกา โรงเรียนหลายแห่งที่อเมริกาส่วนใหญ่มักจะไม่รับผู้ย้ายถิ่นจากอเมริกากลางที่ไม่มีผู้ปกครอง ทำให้พวกเขาที่เตร็ดเตร่อยู่ต้องเสี่ยงกับการถูกจับเข้าแก๊ง ในเอลซาวาดอร์เด็กๆจะได้รับทาบทามจากแก๊งขณะเดินทางไปโรงเรียน ไปโบสถ์ หรือไปที่ทำงาน ซึ่งพวกเด็กๆในสังคมที่เต็มไปด้วยความรุนแรงนั้น พวกเขามักชื่นชอบเสน่ห์ความเท่ของพวกนักเลงชาวแก๊งกันอยู่แล้ว แต่การที่จะเข้าเป็นสมาชิกของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ได้นั้น เด็กใหม่ทุกคนจะต้องผ่านพิธีกรรม สิบสาม วินาทีเฉียดตายให้ได้ซะก่อน โดยการให้สมาชิกในแก๊งรุมสกรัมเตะต่อยกระทืบเป็นเวลาถึง สิบสาม วินาที ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในพิธีที่ชื่อว่าจังหวะเข้า แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม มักมีเรื่องความคลั่งไคล้ในการฆ่าตัวตาย ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของชาวเอลซาวาดอร์ ที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงที่สุดเป็นอันดับสามของโลกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า อาจจะเป็นเพราะบทลงโทษของแก๊งที่มีต่อแก๊งศัตรูและสมาชิกในแก๊งเดียวกัน ก็คือการฆาตกรรมหมู่ทั้งครอบครัว โดยไม่คำนึงถึงอายุ และนี่เป็นคดีดังหนึ่งในจากหลายๆคดีของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด รถบัสที่แล่นระหว่างเมืองถูกปืนไรเฟิลอัตโนมัติจู่โจมสาดกระสุนใส่ทั้งคัน มีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบแปด ราย และผู้บาดเจ็บอีก สิบสี่ ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็ก แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม จัดการสังหารหมู่ครั้งนี้ เพียงเพื่อต้องการจะประท้วงต่อต้านรัฐบาลฮอนดูรัส เพื่อเสนอให้มีการแก้ไขโทษประหารในฮอนดูรัส การโจมตีตำรวจเจ้าหน้าที่ของรัฐและองค์กรชุมชน ก็เป็นเป้าหมายที่พบบ่อยครั้ง จนนำไปสู่ศาลฎีกาของเอลซาวาดอร์ ซึ่งได้กำหนดให้แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม อยู่ในฐานะองค์กรก่อการร้าย สมาชิกมาลาโซเวโทซาหลายคนมักนิยมมีรอยสักเครื่องหมายตัวอักษร เอ็ม เอส หรือ ซาเวโทซา และรูป Devil Horse แก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม เป็นเหมือนกับแก๊งอเมริกันสมัยใหม่ ที่ส่วนใหญ่มักจะใช้สัญลักษณ์มือเพื่อจุดประสงค์ในการระบุตัวตนและการสื่อสาร ซึ่งสัญลักษณ์ของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม จะชูนิ้วชี้กับนิ้วก้อยเป็นรูปหัวปีศาจ คล้ายกับสัญลักษณ์ที่แสดงโดยนักดนตรีเมทัล และในอเมริกาก็มีวัฒนธรรมของสัญลักษณ์สีประจำแก๊งต่างๆ ที่แบ่งแยกแตกต่างกันออกไป ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จูริโอ ซาเวต หนึ่งในสมาชิกของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ได้ทำการสังหารชายผู้หนึ่ง เพียงแค่สวมเสื้อยืดสีแดง เพราะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊งบลัด ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งของคู่อริตัวฉกาจ อัยการสหรัฐได้ฟ้องสมาชิกแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม มากมายหลายคดี เกี่ยวกับการฉ้อโกง การขู่กรรโชก การค้าประเวณี การลักพาตัว การเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย การฟอกเงิน การฆาตกรรม การลักลอบขนคน การลักลอบค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์ ซึ่งแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ไม่ได้สังหารผู้คนเพื่อผลประโยชน์ อย่างพวกแก๊งมาเฟีย แต่พวกเขามักทำการฆาตกรรมผู้บริสุทธิ์ก็เพื่อประกาศชื่อเสียงของตัวเองให้ทุกคนรู้จักทั้งคนทั่วไปและสมาชิกคนอื่นๆในแก๊ง และเรื่องราวของแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม ก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง เรื่องแรกเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ชื่อว่าเรื่อง Sin Nombre ในปี สองพันเก้า เป็นเรื่องราวของเด็กสาวชาวฮอนดูรัสและนักเลงเม็กซิกันที่ร่วมกันเดินทางข้ามพรมแดนอเมริกา ซึ่งในภาพยนตร์ได้สอดแทรกประเพณีและแนวปฏิบัติของแก๊ง MS-13 อยู่มากมาย ภาพยนตร์อีกเรื่องถูกสร้างในปี สองพันสิบสอง เกี่ยวกับชายแดนเม็กซิกันกัวเตมาลา กับคู่รักหนุ่มสาวซาบีน่าและโจวานนี่ชาวฮอนดูรัส นางเอกวางแผนที่จะเดินทางไปสหรัฐอเมริกา และฝันที่จะเป็นนักร้องชื่อเสียงโด่งดัง และเพื่อความอยู่รอด ฝ่ายพระเอกจำต้องเข้าแก๊ง MS-13 เขาจึงต้องร่วมกระทำเรื่องโหดร้ายจนแก๊งยอมรับ นอกจากเรื่องราวของแก๊งจะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์แล้ว ก็ยังไปโผล่ในซีรีส์ดังอีกสองเรื่อง และถูก National Geographic นำไปสร้างเป็นสารคดีอีกด้วยครับ สาเหตุที่แก๊ง MS-13 กล้าเย้ยกฎหมาย เพราะหากถูกจับได้ พวกเขาก็แค่ถูกเนรเทศกลับไปยังเอลซัลวาดอร์ เดี๋ยวก็ลักลอบกลับเข้ามาใหม่ได้อีก และถ้าแม้ว่าจะต้องติดคุก พวกเขาก็ยังมีพรรคพวกข้างในอีกมากมาย ไม่ต้องกลัวใครมารังแก ขนาดแก๊งบัตรเจ้าถิ่นที่ว่าแน่ข้างในนั้น ก็ถูกแก๊ง MS-13 แทงข้างหลังขนาดนั่งเล่นโดมิโนกันอยู่ ซึ่งคดีความโหดร้ายของแก๊ง MS-13 มีอีกมากมาย ให้เล่าทั้งหมดก็จะผิดกฎชุมชนของ YouTube ได้ครับ และถ้าจะให้เล่าวันนี้ก็คงเล่าไม่หมด แต่ทุกคนรู้จักแก๊งนี้ดีว่าอันตรายที่สุดในอเมริกา และอันตรายที่สุดในโลกอีกด้วยครับ